สวัสดีครับ และนี่คือ Challenge Battleground part ที่ 40 เท่าไหร่วะ 43 ลืมนะ วันนี้ ไปเล่นโหมดเก่าๆกันดูบ้างนะครับ แก้เลี่ยน แต่ก่อนอื่นเลยนะ กับโบใบนี้นะครับ ผมเพิ่งได้มานะ วันนี้เลยสดๆร้อนๆ ยังไม่ได้ลองเลย คุณสมบัติของมันก็จะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูแล้วก็บล็อก skill dash นะครับ ป่ะเดี๋ยวไปลองกัน ไม่รู้เป็นไงนะ ผมยังไม่เคยใช้มาก่อน มาตัวแรกสำหรับวันนี้นะครับ โอ้โห ดูจากฝั่งของผมแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดาว่ะ ไหน เช็คชื่อหน่อยดิ ใครบ้างวะเนี่ย ก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อนะ แต่ฝั่งผมนี่ไม่ชื่ออ่านว่าอะไรวะ ไอ้บาบาเลียนเนี่ย ช่างแม่งเหอะ มาเต็มตัวนะครับ 3 2 1 ไป
Let's do it!
เล่นโหมดเก่ากันดูบ้างนะ แก้เลี่ยน แก้เบื่อ โอเคจบ ไป เคลียร์ทางขวาหน่อยดิ skill นี้มันใช้ยังไงวะ เอาเฮ้ยเฮ้ย ออก โอ้ยมาอย่างนี้ก็ยับสิพี่น้องเอ้ย ออก เอาปะโถเอ้ยเรียบร้อยเลย เฮ้ยมันโหดกันเถอะวะ <laughs> โอ้โห ไม่ไหวฮะ อย่างนี้เกิดไม่ได้นะ อยู่กลางดงเลยเนี่ย กดเกิดไปก็ยับอยู่ดีอะนะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาเคลียร์ก่อน รอทางสะดวกก่อนนะ ค่อยฟื้น เร็วๆดีเร็วๆดีเพื่อนนะรีบมาเคลียร์หน่อย เคลียร์ยัง เพื่อนไล่มันไป นะ กูไม่ไหว <laughs> ไล่ให้หน่อย เคลียร์ยัง น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง โอเคไปเฮ้ยเหี้ยหลังเข้าวางได้ไหม ล็อกอยู่ไหม ได้ไหม เอาดิมาโอ้โหเหี้ยแรงแรงแรง
I require aid.
ไอ้เหี้ยแม่งโหดกันชิบหายเลยแต่ละตัว แมตช์นี้ผมไม่ได้เล่นแน่เลยว่ะ เอาใหม่ อีกทีดิยังไงวะ เฮ้ยไม่โดนเหรอ
Sometimes you think
โอ้ยไปเติมเลือดก่อนเลยไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยแม่งแต่ละตัว เฮ้ยใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ skill เนี่ย ลูกผมใช้ไม่เป็นวะ <laughs> อ่ะ นะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะเพิ่งได้มาวันนี้ยังไม่ได้ลองเลยไม่รู้เป็นไง วางเฮ้ย โอ๊ย โอ้เรียบร้อย โอ้ไม่ไหวว่ะสู้ไม่ได้ว่ะ ผมว่าแมตช์นี้ไม่เหมาะกับการลองอะไรทั้งสิ้นอ่ะ <laughs> ไม่สมควรอย่างยิ่งนะ โอ้ skill ที่ไม่รู้จักนะไม่คุ้นมือไม่เข้าทางเลย วางไว้ก่อน เอ้ย ได้ผลบ้างไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ย ยับ เฮ้ยเมื่อกี้ก็วางใส่มันโดนแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ผลอะไรเลยเหรอ ผมว่าไม่ work แล้วมั้ง เกลียดเล่นแล้ววะ <laughs> ตัดไปดูตอนจบเลยแล้วกันเนาะ มา เนี่ยยืนรอนานๆก็เบื่อนะ เดี๋ยวเพื่อนว่านะ แจมๆสักหน่อยนึง นิดๆหน่อยๆ สู้ไม่ไหวฮะไม่เข้า แมตช์นี้ผมยอมนะมอบเลย เล่นไม่ได้ จะหมดเวลาแล้วด้วยเนี่ย ใกล้ครบโควต้าแล้วด้วยนะฝั่งผมเนี่ยอีกตัวเดียวเอง โอเคเฮียได้สักตัวก็ยังดี <laughs> เอ้ยหมดเวลา จบ แพ้ ตามสูตร ไหนดูสกอร์ดิ โอ้โหพระบิดามึงสิ้นชีพ 65-17แล้วดูสกอร์ผมเนี่ยตายยับเยินเลย ไม่ไหวครับแบบนี้สู้ไม่ได้ ยอมคะแนนตกอีกแล้ว เฮ้ย ไปมา2ต่อนะครับ แต่ก่อนอื่น <laughs> ไม่เอาแล้ว นะไปเปลี่ยนใช้บิวเก่าผมดีกว่า พอเลยบิวใหม่เนี่ยไม่เอาแล้ว ไม่เหมาะกับการลองอะไรทั้งสิ้น มา โอเคแมตช์2นะครับ ใครบ้างวะเนี่ย อ๋อมีนามูนะ ฝั่งผม ไปเตรียมตัวนะครับ3 2 1
Let's do it!
ไป น่าจะหวังพึ่งพี่เขาได้อยู่มั้งพี่นามูนะ เอาไง โอ้มึงเคลียร์หุ่นกันโคตรไวเลย เออ ไม่เอาไม่เล่นออก เจอแมตช์แรกเมื่อกี้เข้าไปนี้ผมหลอนเลย <laughs> กลัวว่ะไม่กล้าเข้าแล้วเฮ้ยมาอีกแล้ว ใครไหวก็ชนไปเลย
Time to think, please.
ยิงเสริมห่างๆเนี่ยแหละ ไม่เล่นแล้วไม่ยุ่งแล้ว ยังไงเนี่ย เพื่อนยังไม่ถอนกำลังมาอีกเหรอ ไป ไม่กลับกูกลับเองก็ได้ เล่นกันไปเล่นตรงนั้นน่ะ มาช่วยทางนี้หน่อย อะไรวะตรงเนี้ยโอ้โหเนี่ยบาบาตั้งสองตัว ปวดมันปวดมัน ยิงสนับสนุน โอ้หลบหลบ เคลียร์ยังโอเคเคลียร์เจ้าเพื่อน ไม่กล้าเข้าอ่ะ <laughs> โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว ยิงดักไว้ก่อนนะ
That is recharged.
ที่เห็นผมยืนได้นานๆเมื่อกี้ นะเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยเหี้ยเต็มกระบาลเลยโอ้โหเหี้ย
To think.
ออกออก มึงยังไงวะ เก็บเลือดก่อน หลอนนะอย่างที่บอกหลอนจากเกมแรกเมื่อกี้ไม่ไหวฮะกลัวเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ย ไม่รู้นะฝั่งนู้นแข็งหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยแม่งเข้าลึกไปจบเลยกู ยับ เฮ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ดีๆเอาดีๆแล้ว ยิงยัดเข้าไปก่อน
Not ready yet.
เฮ้ย โอเคได้มาแล้วหนึ่งยังไงเนี่ย ยังไงเคลียร์ยังตรงนี้เคลียร์ไหม ยิงดักเข้าไปก่อน นะให้ skill นำทางไป ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเสี่ยง ใครตัวแข็งๆอ่ะเข้าไปชนเลย อะไรวะ
I'm afraid it's not the time.
ขวาเหรอ ขวาโดนโถมเหรอ วางโอเคได้เอ้ย
Still waiting.
ออกแม่ติดกำแพงอีกโอ้ยกู เติมเลือดเติมเลือดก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 ด โถ่เอ้ยไม่ทันว่ะ โอเคไม่เป็นไร <laughs> ทะลึ่งเองนะเมื่อกี้ วิ่งเข้าไปลึกเกิน เอามาใหม่ ดูทางขวาหน่อยดิ ยังไงวะ ยิงอัดรูเข้าไป ให้ skill นำทางไปเฮ้ยนี่ไงได้ไหมได้ไหม เฮ้ยบาบามาออกออก ไม่เล่นไม่เล่น ยิงยัดเข้าไปก่อนโอ้ยมาอีกแล้ว ออกออกออก ไอ้เหี้ยแม่ง กูเปลี่ยนเลนเลยไม่เล่นแล้วทางนู้นละ <laughs> เก็บเลือดก่อนนะเพื่อความอุ่นใจโอเค ยิงเสริม
Still waiting.
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง ยิงดักเข้าไปก่อน
That is recharging.
บาบานี่เอง ไม่เข้าไม่เข้าอ้าวได้ซะงั้น
Not ready yet.
โอ้ยมาอีกแล้ว
Still waiting.
โอเคเคลียร์นะ ยิงอัดเข้าไป มีไหม อ้าวตัวนี้เอ้ยเข้าไม่ได้มีตัวซ้อนอยู่ แม่ น่าเสียดายนะ
Recharging.
อึ๊บได้ไหมแม่
I'm afraid I don't have time for that.
โอเค ยิงดักไว้ก่อนเฮ้ยใครเนี่ยซับเลยอย่างงี้จบ หมดยัง ยิงดักรูไว้ก่อน <laughs> มีไหมมีไหมไม่มีเหรอ ไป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 โยกไปทางขวา เติมเลย อัดเข้าไป มีไหม ยิงเสริม วาง อัดเข้าไปอีกเสริม ยังไงมึงเอาดิมา
That is
พวกกูเยอะกว่าไม่กลัว <laughs> อัดเข้าไปอีก นะยิงไกลๆเนี่ยไม่ต้องเข้าใกล้ วาง
Ready yet.
โอเคให้เพื่อนชนอ้าวได้ด้วย แจ๋ว เฮ้ยใครอ๋อพวกเราตกใจหมด เฮ้ยมาอีกแล้วถอยก่อนถอยก่อน ไปแทงไปชนเลย ไปตีกันเองเลยไปแทงน่ะ
Still waiting.
เฮ้ยแม่งไม่เอาไม่เอา ยิงอัดเข้าไปก่อน ไล่ไปไล่ไป เคลียร์ตัวหน้าให้จบก่อน
Time to take it
ยิงไล่ไป ยิงไล่ไปอีก ตายยากชิบหาย พูดถึงแทงฝั่งนู้นเขาก็สู้สุดใจเลยนั่นน่ะ
Still waiting.
วางไม่โดน ถ้าผมไปแทงฝั่งนู้นผมก็ท้อนะ <laughs> แทงชนชิบหายเลย support หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เอาเพื่อน ไปเติมเลยให้เสร็จ โอเคยิงดักให้ ไปลุยไปเลย ไม่เข้าเว้ย
That is recharging.
ยิงดวงห่างใครว่าเอ้ย ยังไงมึงเอาดิมา โอ้ยออกก่อนออกก่อน อู้เหี้ยแรงแรงแรงปั๊มเลือดเลยปั๊มเลือด
Sometimes you think
โดนตัดจังหวะอีก ช่างแม่ง อยู่ไหนวะ เฮ้ยทางขวา ชิบหายแล้ว ยิงดักไว้ก่อนอู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เลือดผมจะหมดนะอย่าเพิ่งเสี่ยงอ่ะได้ทั้งนั้น
Not ready yet.
<laughs> ยิงอัดเข้าไปอีกวาง เฮ้ยเฮ้ย ออกออกออก
Don't rush, baby.
เกือบไป โดนตัดจังหวะอีกแล้ว ยิงดักไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ เฮ้ยใครเนี่ย ยังไงมึงจะมาเฮ้ยออกก่อนออกก่อน เอ้าโอ้โหเหี้ย double เลย <laughs> เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว่ะชนะชัวร์
That is recharging.
โอเคไหม โอเคหมดเวลาชนะ แม่งชนะสักทีนะไอ้ห่าเอ้ย ดูสกอร์ดิ โอ้ <laughs> แจ๋วโอเคได้คะแนนเพิ่มมาหน่อย ป่ะ แมตช์ที่3นะครับ ใครบ้างเนี่ย โอ้ บาบาเลียนเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ แต่นะเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเรา หวังว่าคงจะไม่โหดเท่าไหร่นะ <laughs> มาเตรียมตัวนะ ป่ะ ลื้อให้หมด โอเคจบ แถวกลางมายิงอัดรูไว้ก่อน เฮ้ยใครเนี่ย ยังไง เก็บเลือดก่อนแล้วกัน บาตัวนี้วุ่นวาย ยิงไล่ไปก่อน เคลียร์ไหมจบยัง
Stay away.
จบยัง ซ้ำดิอย่างงี้โอเคเหี้ยเสียดายไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ไป ลุยเลย หน้าประตูนี่อะไรกันวะ โยน skill เข้าไปก่อนดิ ถามทาง อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนั้นเหรอ โอเคเคลียร์แล้ว โยน skill ถามทาง ใครไม่แทงอ่ะเข้าไปเคลียร์หน่อยดิ <laughs> กูออกไม่ได้ โยน skill ทิ้งไปก่อน ไล่มันไป หมดยัง หมดยัง หมดนะ โอเคไป โอ้โอ้ย
Rush, baby.
โยน skill ใส่ โยน skill เข้าไปอีก เฮ้ยมาอีกแล้ว
Recharging.
ยังไงมึง เออไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ยิงไล่มันไป ก่อน
Stay away from me.
อ้าวเรียบร้อยแล้วสิอย่างนี้ อ้าว เอ้ยเมื่อกี้
Sometimes you think.
ใช่มันเถอะ เฮ้ย เอ๊ะเมื่อกี้แดดมันแล้ว ทำไมมันไม่เด้งวะ มันติดบัฟอยู่เหรอ ไอ้วิสาฝั่งนู้นนี่น่ารำคาญละยิงได้ไปก่อนดิ ยังไงยังไง ยิงดักรูมันไม่ต้องออกไม่ต้องออกมา <laughs> ยิงไล่ไปอีก เอาได้ด้วย แจ๋ว
Don't rush brilliance.
โอ้โหแทงฝั่งผมนี่ลุยยับเลยว่ะเออดีดี หิวคิวก็เอากันไปเลยฮะกูดันหุ่นให้ก็ได้ ยันกันไว้เพื่อนยันกันไว้จะถึงแล้วเออมาลื้อมาลื้อ ไม่เอาไม่เอา โอเคยัง ยิงไล่ไป โอเคนะโอเคเคลียร์เฮ้ยจะถึงแล้วว่ะ
Don't rush brilliance.
วางดักไว้ไม่ต้องมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอย่าวุ่นวายแล้ว อ้าวถึงแล้ว <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมนี้แม่งโคตรไวเออดีนะคลิปจะได้ไม่ยาว ไม่ต้องตัดอะไรมาก ยิงนำไปก่อน ใครเนี่ยบาบาเลียนเหรอ
That is recharging.
ยิงไล่ไป จบไหม จบไหมเพื่อน ยิงอัดอย่างเดียว โอเคยังโอเคจบ เออเฮ้ยเอ้ยแม่งชนะสักทีนะ2แมตช์ เป็นอย่างนี้ทุกวันได้ไหมวะ <laughs> มาไหนดูสกอร์กันหน่อยสิ โอ้ ของผมอ่ะ โอ้โหฆ่าได้ตัวเดียวเออช่างแม่งเหอะ ชนะก็โอเคแล้ว เอ๊กลับมาโก3แล้วเว้ย ดี ไป มา จบแล้วไปรับของรางวัลกัน โอเคเรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับกับ challenge สำหรับวันนี้ พูดถึงถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ทุกแมตช์ทุกวันนี่ก็ดีสิเนาะ <laughs> ไม่งั้นป่านนี้ผมคงจะถึงอะไรอะ legend ตั้งนานแล้ว ใช่ไหม นี่รอมา40กว่า part แล้วนะผมยังอยู่แค่โก3อยู่ เอาละ หวังว่าพรุ่งนี้ผมจะโชคดีเหมือนวันนี้นะ โอเค ถ้างั้นก็เอาไปพบกันใหม่กับ part ที่44ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพบกันครับ ไปละ